ถ้าเกิดว่าใครจะซื้ออะไรแต่ไม่อยากเจ็บเองขอให้บอกมา เพราะว่ากิมจะลองให้ผิดช่องเฮ้ เรามาอยู่ที่ช่อง droidsans นะครับ เราไปทำช่องอื่นมาจนเคยตัวไม่ได้นะ ก็วันนี้เนี่ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมในการรับหน้าที่แกะเจ้าตัวของ iMac นะครับผมตัวที่หลายๆคนน่าจะรอคอยอยู่เพราะว่ามาเป็นชิปเซ็ต M1 แล้วนั่นเองนะครับผมก็เห็นหลายๆคนเนี่ยก็มาถึงแกะนู่นแกะนี่ลองเครื่องรีวิวกันเลย แต่ว่ายังไม่ค่อยมีใครมารีวิวในเรื่องของการประสบการณ์ในการสั่งของจากทาง apple.com นะครับผมแล้วก็การมาส่งของว่ามันเป็นยังไงน่าเชื่อถือไหมสั่งมาจากออนไลน์เนี่ยโอเคหรือเปล่านะครับผมก็วันนี้เรามาแชร์ประสบการณ์ตรงนี้ให้เพื่อนๆได้ฟังกันครับ หลายๆคนเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะเคยเห็นกันแล้วล่ะว่ามันสามารถสั่งของบนออนไลน์ได้ ซึ่งก็หลักๆเนี่ยมันก็จะมีข้อดีที่ว่าเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนเรื่องของสเปค อยากจะใส่แรมอยากจะใส่เรื่องของหน่วยความจำอะไรพวกนี้เข้าไปเท่าไหร่เนี่ยอยากจะได้อุปกรณ์เสริมเป็นนั้นนี้ เราสามารถปรับแต่งได้แบบเต็มที่ จากนั้นพอกดซื้อไปเนี่ยก็จะมีบอกวันที่ในการที่จะมาส่งให้ทันทีใช่ไหมครับผมซึ่งการส่งตรงนี้เนี่ยทาง Apple ก็ถือว่าเป็นบริษัทที่นำส่งได้ค่อนข้างตรงเวลานะครับผมซึ่งโดยปกติเนี่ยการสั่งซื้อออนไลน์เนี่ยก็มักที่จะได้ของเนี่ยพร้อมๆกับคนที่ไปซื้อที่หน้าร้านนะครับผมจะมีมาครั้งนี้เนี่ยแหละนะครับผมที่มีความประหลาดตรงที่ว่ากลายเป็นคนที่ไปซื้อหน้าร้านเนี่ยซื้อได้ตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาแต่ว่าคนที่สั่งซื้อออนไลน์เนี่ยกลับมาได้วันจันทร์นะครับผมก็ทำให้คนที่สั่งซื้อออนไลน์เนี่ย แอบมีความน้อยใจนะว่าทำไมอุตส่าห์สั่งซื้อไปก่อนจ่ายตังค์ไปก่อนกลับได้ของช้ากว่าซะอย่างนั้น ก็เอาเถอะบ่นไปก็เท่านั้นนะครับผมเขาก็คงไม่ได้ยินสิ่งที่เราบ่นอยู่ดีนะสำหรับการจัดส่งนะครับผม Apple เนี่ยเขาก็จะใช้เป็นขนส่งของทาง DHL มาส่งให้นะครับซึ่งก็เรื่องคุณภาพเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับผมถือว่าค่อนข้างดีเลยเพราะจริงส่วนตัวเนี่ยจะสั่งของจากทาง Apple เว็บ Apple เนี่ยมาหลายตัวแล้วเหมือนกันนะครับก่อนที่จะมาส่งเนี่ยเขาก็มีการโทรมาถามก่อนนะว่าโอเคอยู่บ้านไหมรอมีคนรับของไหมอย่างไรเต็มที่นะครับถึงเวลามาส่งเนี่ยก็จะโทรมาเรียกโทรมาตามอีกหนึ่งรอบด้วยเหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยคือหมดปัญหาว่ามาส่งของตอนที่เราไม่อยู่นะครับผมหรือว่าจะส่งผิดบ้านอะไรยังไงเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับผมว่าตรงนี้เป็นเคสที่ทางDHL เขาทำไม่ได้ดีเลยนะครับแล้วพอมาส่งเนี่ยตัวพนักงานเองเขาก็จะมีมารยาทที่ค่อนข้างงามนะครับผมช่วยยกอะไรพวกนี้นี่เต็มที่นะครับผมตั้งแต่ใช้งานมาเนี่ยผมว่า คือขนส่งของที่ทาง Apple เลือกใช้เนี่ยคือ Quality แจ่มแมวมากครับผมโอเคเลยนะครับทีนี้มาถึงเรื่องของการแกะกล่องเช็คของกันบ้างนะครับผมว่ามันเป็นอย่างไรก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมในการแกะเจ้าตัวนี้กัน
พี่เอาคัตเตอร์หรือเปล่า
เฮ้ย จำไว้ครับผมว่าการแกะกล่องนะครับผมของสินค้า Apple แต่ละครั้งเนี่ยไม่จำเป็นที่ต้องใช้คัตเตอร์มากรีดเพราะว่าแพคเกจจิ้งของ Apple เนี่ยคือบอกเลยว่าเขามีการออกแบบมาดีมากผมแค่มีมือเปล่าๆเนี่ยก็แกะได้เต็มที่แล้วอย่างอันนี้เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าตรงนี้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่ คือเขาจะมีที่ให้ดึง ประมาณนี้ตลอดเวลานะครับผมซึ่งมันเป็นทั้งข้อดีทั้งที่ว่า แกะง่ายไม่พอแต่ว่ามันจะทำให้เห็นเลยนะครับผมว่ามีคนเนี่ยมาแกะของของเราเนี่ยก่อนที่จะมาถึงมือเราหรือเปล่าอย่างอันนี้เนี่ยเราก็จะรู้เลยว่าโอเคยังสภาพ perfect นะครับผมมาก็แกะกันเลย ชอบทุกครั้งที่ทำการแกะของ Apple แล้วมันจะแบบ ของออกแบบมันได้เป็นอย่างดีนะครับผม ไอการแกะของเขาเนี่ยคือจริงๆไอตัวเทปเขาจริงๆออกแบบมาได้ค่อนข้างดีอย่างนะมันจะค่อนข้างแกะมาแล้วเนี่ยมันจะค่อนข้างเป็นเส้นตรงไม่ใช่แบบเบี้ยวขาดไปที่อื่นเพราะว่าเนี่ยคือเขาจะมีการใส่เป็นเส้นๆแบบนี้เอาไว้นะนี่นะครับ เปิดมันออกมา ชวบ จริงๆแล้วเนี่ยคือข้างนอกเนี่ยมันจะเป็นกล่อง แค่กันริ้วรอยของสินค้าเอาไว้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยคือตอนขนส่งเนี่ยมันจะสกปรกขนาดไหนมันก็จะไม่มี ริ้วรอยมาจนถึงกล่องของเรานะครับผมคือขนส่งของทางนี้ค่อนข้าง confirm เฮ้ยคือกล่องเขาทำมันได้น่ารักมากเลยอะขนาดตรงที่จับอะดูดิเขายังใช้เป็นแบบอย่างนี้เลยอะเรียกว่าเป็นอะไรวะวัสดุเป็นอะไรก็ไม่รู้อะแต่ว่าแบบ เป็นสีชมพูหวานแหววอันนี้คือที่เราสั่งมาเนี่ยคือเป็น iMac สีแดงนะครับผมคือเห็นว่าไม่มีใครมาแกะให้ดู เราก็เลยจะมาแกะให้ดูนะครับผมเป็น iMac สีแดงซึ่งจริงๆมันก็คือสีชมพูแหละ นะครับนี่โอ้โห ใหญ่กว่าที่คิดมากคือตัวเครื่องอันนี้เนี่ยมัน24นิ้วนะครับผมแต่ตัวกล่องเนี่ยมันก็ต้องทำออกมาใหญ่กว่ากันนิดนึงเนาะอ่ะพอแกะมาถึงจุดนี้เสร็จปั๊บเนี่ยพอจะแกะกล่องต่อเนี่ยคือเขาก็จะมีซีลอีกหนึ่งซีลนะครับอยู่ตรงนี้ชวบเราก็สามารถที่จะดึงได้อีกเช่นเดียวกัน ทาดา อ๋อตรงนี้เนี่ยคือถ้าดูแบบนี้ ตัวกล่องเขาเองเนี่ยมันจะใหญ่กว่าตัวจอไงเพราะว่าถ้าเกิดว่าใครจำได้คือตัว iMac เนี่ยมันบางเฉียบใช่ไหมแต่กล่องมันมาซะหนาตรงนี้เขาก็เลยต้องมีการทำ เป็น ตัวของกล่องตรงนี้เอาไว้สำหรับยันไม่ให้ตัวของจอเนี่ยมันกระดุกกระดิกได้นั่นเองนะครับผม นี่เขามีบอกอยู่ว่าเป็นลูกศรว่าต้องแกะยังไงนะอย่าแบบอยู่ดีๆไปดึงขึ้นมาไม่เอานะเขามีบอกอยู่ว่าให้ทำการดันไปออกสองข้างนะครับผม พรึบนี่ มีการดีไซน์ประสบการณ์ในการแกะกล่องมาด้วยนะโคตรเท่ ไม่ใช่ Apple ทำไม่ได้วะเราถึงค่อย ยกน้องขึ้นมา ทาดา ก่อนที่ไปถึงตัว iMac เดี๋ยวเรามาดูของข้างในก่อนตรงนี้ว่ามีอะไรบ้าง ชึบ นี่นะครับอันนี้เขาก็มีบอกแหละว่ามันจะมีเป็นตัวของคีย์บอร์ดนะครับผมแล้วก็มีสายต่างๆมาให้นะครับโดยของที่จะมีแถมมาให้นะครับผมทั้งหมดเนี่ย ก็จะมีเป็นตัวMagic Keyboard with Touch ID นะครับ แล้วก็จะมี สาย Lightning นะครับเฮ้ยแต่ละอันโคตรน่ารักอะนี่ดูสาย Lightning แก และนี่ คือสาย ของตัวอะแดปเตอร์ชมพูอีกเหมือนกันพาสเทลได้ใจมาก สีโดยรวมเนี่ยแม้ว่ามันจะเป็นสีแดงใช่ไหมแต่ว่า mood and tone โดยรวมของมันเนี่ยมันจะมีความเป็นสีชมพูพาสเทลซะมากกว่านะครับ อันนี้แอบเจอตำหนินิดหน่อยตรงหัวเสียบปลั๊กนี้นะแต่คงนิดเดียวไม่เป็นไรมั้งนะครับเนี่ยเห็นปะตรงนี้มันจะมีเป็นคราบกาวนิดหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรมั้งโอเคแหละนะครับถือว่าอะแดปเตอร์เขามีความใหญ่อลังการบึ้มบั่มมากเลยนะครับผมแล้วก็นอกเหนือจากนี้เนี่ยตัวอะแดปเตอร์เขาจะมีช่องให้เสียบแลนด้วยมึงเนี่ยใช่ นะครับนอกเหนือจากนี้นะครับเขาก็จะมีเป็น อันนี้จะเป็นสาย adapter cord อีกเส้นหนึ่งนะครับผมไว้สำหรับต่อกับเจ้าตัวตะกี้นี้เนาะสิ่งที่สนุกอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคืออยากจะบอกว่า ของแต่ละชิ้นที่ Apple เขาทำพวกนี้มาเนี่ยคือจะค่อนข้าง มีดีไซน์สำหรับให้แกะได้อย่างละมุนละม่อมนะครับผมคือจะไม่ใช่แบบต้องฉีกขาดไปตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย เราก็มันจะมาเป็นเข็มขัดอย่างนี้ได้นะครับเราก็ดึงออกชวบ นี่ เนี่ยทำให้หมายถึงว่าไม่ต้องฉีกแพคเกจจิ้งของเขาเลยนะครับแค่ดึงนี้ออกมาก็จะได้ของ ออกมาแบบสวยๆแล้วนะครับผมเช่นเดียวกันกับอันนี้เดี๋ยววันตะกี้ยังแกะออกมาไม่หมดนะ เขาใส่ใจในเรื่องแพคเกจจิ้งดีมากเลยอะ ยังไม่เคยเจอคอมหรือว่าอะไรพวกนี้ยี่ห้อไหนที่มีความละเอียด ของ หีบห่อบรรจุภัณฑ์ดีขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับผมสุดยอด ส่วนสายนี้เป็นสาย Lightning นะต้องมานั่งหาว่าเราจะฉีกยังไงให้ ของไม่ขาดไอ้พวกกระดาษพวกนี้ไม่ขาดอ่ะคือคนอื่นหลายๆคนก็คงบอกว่าก็ฉีกๆให้มันขาดๆไปเถอะจะมาเสียเวลาปวดหัวทำไมแต่ว่าจริงๆผมรู้สึกว่าเป็นปริศนาอย่างหนึ่งของทางคนออกแบบผลิตภัณฑ์พวกนี้ว่า มาดูกันซิว่าแกจะสามารถแกะยังไงให้มันฉีกขาดน้อยที่สุดได้ จนบางทีก็สงสัยนะว่าตอนนี้มันใส่เข้าไปได้สวยงามขนาดนี้ได้ยังไงตั้งแต่แรกวะ สิ่งที่แถมมาอีกหนึ่งอย่างนะครับผมก็คือจะเป็นตัว Magic Mouse นะครับผมซึ่งตอนที่สั่งเนี่ยคือเขาก็จะมีให้เลือกได้แหละว่าอยากได้เป็นแบบไหนถ้าเป็นตัว Magic Trackpad ก็จะต้องเสียตังค์เพิ่มนะครับผมเช่นเดียวกันกับตัวของคีย์บอร์ดเช่นเดียวกันเนาะก็ถ้าเกิดว่าคุณจะสั่งแบบที่มันมีตัว numeric pad นะครับผมหรือว่าตัวเลขที่ให้กดได้เนี่ยก็สามารถกดเพิ่มได้เช่นเดียวกันแต่ว่าต้องจ่ายตังค์เพิ่มนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าสั่งมาแล้วก็อย่างที่เห็นนะฮะว่าสีมันก็จะมีความแมทช์กับตัวเครื่องด้วยนะครับผมประมาณนี้เอาค่อยๆขอเอาของลงไปไว้ที่พื้นก่อนนะ อันนี้ วิธีการถอดของเขานะครับผมก็คือ ต้องดึงนี้ขึ้นมาชวบแล้วก็ ดึงมันลงมาต่อข้างล่างอีกหนึ่งอัน ช แวบ เฮ้ย คือไม่ใช่แปะธรรมดานะ คือต้องแบบว่า ทำเป็น2ชั้นนะครับแล้วมันก็จะเรียบเนียนไปกับตัวเครื่องพอดีพอดีปกป้อง ได้อย่างไร้รอยต่อโหยสวยอะและนี่คือด้านหน้าของมันครั้งแรกที่คุณได้เครื่องมานะครับ อันนี้จริงๆมันจะมีเป็นสติกเกอร์อีกนะ ไม่รู้จะดึงอะไรก่อนเลย มันมีหลายลูกศรเหลือเกิน อ่ะ อันนี้บอกให้ดึงขึ้น เราก็ดึงแล้วกัน อันนี้คือตัวกันขอบนะครับผม เพื่อไม่ให้ขอบเนี่ยมันเป็นรอยก่อนถึงมือเรานะ ตรงนี้ระหว่างนี้เนี่ย ระหว่างที่ดึงไปนะครับผม เราก็ทำการตรวจเช็คของไปด้วยเลยในตัวละกัน ว่าของพวกนี้เนี่ยมันมีปัญหาเรื่องของ ความสวยงาม มีรอยกระเทาะ มีรอยขีดข่วนใดๆหรือเปล่านะครับ ความสมบูรณ์ 100% ไหม แต่ตรงนี้เนี่ยบางคนอาจจะบอกว่าไม่อยากจะแกะ เพราะว่ามันจะได้ให้มันกันรอยไปเลย อันนี้ก็แล้วแต่ศรัทธาแล้วกันนะครับผม แต่นี้ผมเลือกที่จะ แกะ เพราะว่ามันจะได้เช็คของว่ามัน 100% หรือเปล่านะครับผม แล้วทีนี้ด้านหลังนะครับ ก็ดึงมันออกมา เช่นเดิมนะครับ ผมก็พยายามสังเกตดูละกันนะครับว่า มันมีริ้วรอยใดๆอยู่หรือเปล่านะครับผม เราจะได้ เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานนะครับผม แล้วก็อีกส่วนหนึ่งอันนี้จะเป็นชิ้นสุดท้ายนะครับผม ชึบ ให้ดึงลงมาได้ เพราะว่าตรงนี้มัน อ๋อ เขาแยกออกมาอีกหนึ่งส่วนนะครับผม ให้ดึงได้ แล้วก็ที่สุดท้ายนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น ด้านหน้าจอแล้วนะครับ มา เปิดซิงค์น้องกันดีกว่า สวยงาม คือถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสซื้อจริงๆอยากให้ซื้อแบบเนี่ยพวกมือหนึ่งมาอย่างหนึ่งที่ได้จริงๆคือประสบการณ์การแกะกล่องนี่แหละที่ผมอยากจะบอกว่ามันหาไม่ได้อะมันเป็นอะไรที่ผมโคตรชอบจริงๆนะ ทั้งหมดนี้จะเป็นของที่มา กับทางในกล่องของ iMac นะครับ ก็อันนี้เป็นตัวที่จะไปเสียบด้านหลังก็คือเป็นตัว power supply นะครับผม ส่วนสายนี้ที่เขาให้สาย Lightning มา เพราะว่าตัว Magic Mouse นี้จะต้องชาร์จด้วย Lightning Port นะครับผม นอกเหนือจากเมาส์แล้วก็ไปชาร์จตัวของคีย์บอร์ดด้วยนะครับผมก็จะมีที่ชาร์จอยู่ตรงนี้นะครับ ดีนะที่ไม่งก มันปกติอาจจะมี งกไม่แถมมาให้ได้นะครับ แล้วก็สายอันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครมี iPhone นะครับผมเอาไปใช้ด้วยได้ ซึ่งบอกเลยว่าเพื่อนๆเห็นเพื่อนๆกรี๊ดแน่นอนสีโคตรสวยอะทั้งหมดนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าถ้าแบบว่าอยู่มหาลัยอย่างเงี้ยอยากจะแบกเอาไปใช้ทำงานที่มหาลัยแบบไปอวดเพื่อนๆอะ แบกใส่เงี้ยใส่กระเป๋าไว้แล้วแบกอวด นะวันนี้คงยังไม่ได้มารีวิว วันนี้เรามาเนี่ยประสบการณ์แค่เรื่องการแกะกล่องเดียวผมว่าก็เป็นเรื่องที่ตื่นตาตื่นใจสำหรับผมทุกครั้งที่ได้แกะกล่องของ Apple นะซื้อมาแล้วนะครับสิ่งที่ควรจะต้องเช็คนะครับก็เนี่ยแหละลองดูว่าพอร์ตทุกพอร์ตใช้งานได้ตามปกติไหมลองเช็คเรื่องความสวยงามนะครับว่ามันโอเค ไม่มีริ้วรอยอะไรเช็คให้หมดให้ดีนะครับผมจากนั้นเนี่ยก็ เริ่มเปิดเครื่องนะครับผมมาเช็คเรื่องหน้าจอนะครับผมมี dead pixel ไหม ทุกอย่างทำงานได้ตามปกติหรือเปล่านะครับ คือมันสวยจกตาก็จริง แต่ว่าจะมีอยู่เรื่องนึงที่แอบเป็นห่วงตั้งแต่แกะกล่องเสร็จเลยเนี่ย ก็คือไอ้สายพวกนี้เนี่ย แม้ว่ามันจะสวยมากๆ ชอบสีทุกอย่างก็จริง แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นสายถักแล้วมันดูเป็นผ้าๆแบบนี้เนี่ย คือ มันสกปรกแน่ๆเลยอะ มีความแบบว่าเต็มตัวจะ หมดความสวยไปได้ในเร็ววันสุดๆนะครับผมรวมถึงไอ้สายตัวนี้ที่เป็นสายขาวเนี่ย ตัวเส้นมันจะมีความหนืดๆอยู่นะครับผมซึ่งตัวนี้มันก็เป็นสายมาตรฐานของพวกสาย Mac นี่แหละก็เคยเป็นอย่างนี้มาหมดแล้วก็จะโคตรดูดความสกปรกของมันเลยอะแล้วก็ไอ้หัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับผมคือไม่ทันไรนี่ก็มีรอยแล้วอะถ้าเกิดว่าจะต้องการรักษาความสวยขึ้นมาเนี่ยเชื่อว่ามันต้องมานั่งหาวิธีในการถนอมอะไรพวกนี้อีกอะเช่นจะเอาอะไรมาพันมารัด ก็ว่ากันไปนะครับคำถามหลายๆที่หลายๆคนอาจจะสงสัยอีกหนึ่งต่อก็คือว่าแล้วถ้าเกิดว่าฉันไม่ซื้อที่ร้านไม่เช็คของให้เรียบร้อยเนี่ย มันมีปัญหาขึ้นมาทำยังไง คืนของได้ครับถ้าเราตรวจสอบแล้วเจอความผิดพลาดผิดปกติบางอย่างเกี่ยวกับตัวเครื่องไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยหรือสิ่งใดๆก็ตามทีเราสามารถกลับเข้าไปที่หน้าจอของทาง Apple นะครับผมเพื่อกดขอคืนสินค้าได้ทันทีทาง Apple จะไม่มีการสอบถามใดๆสักคำว่าทำไมคุณถึงคืนก็เนี่ยแหละกดสั่งคืนแล้วก็เขาจะมีรถของทาง DHL เนี่ยมาขอรับสินค้ากลับไปนะครับภายในกี่วันทำการอะไรพวกนี้เนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่โทรไปคุยตกลงกันได้นะครับผมก็ทาง DHL เนี่ยจะมีการโทรมายืนยันรับสินค้าทุกสิ่งอย่างตามแบบเหมือนกับตอนที่มาส่งเด๊ะๆนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยคือโอเคเลยนะครับผมไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดที่ต้องเตรียมเนี่ยก็คือเตรียมแค่ว่าพอเรากดคืนไปมันจะมีตัวเลขออเดอร์พวกนี้ออกมานะครับผมก็แค่เขียนเตรียมเอาไว้ให้เขาหน่อยแล้วกันว่ามันคือออเดอร์ไหนเพื่อตรวจสอบนะครับผมแล้วเขาก็จะเอาคืนกลับไปเครดิตทุกอย่างที่เราสั่งซื้อไปก็จะกลับมาที่บัตรเครดิตของเราแล้วนะครับนอกจากขอคืนเครื่องแล้วเนี่ยถ้าเรายังอยากซื้ออยู่นะครับผมก็สามารถติดต่อเข้า call center ตามเบอร์บนเว็บได้นะครับเพื่อทำเรื่องขอเปลี่ยนสินค้าได้ด้วยตรงนี้ก็จะช่วยลดขั้นตอนจากการคืนเครื่องแล้วก็ซื้อเครื่องใหม่ได้นะครับผมแต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าการโทรไปเนี่ยยังไงก็ทำใจรอสายกันนิดนึงแล้วกันนะก็สำหรับวันนี้ก็คงประมาณนี้แล้วกันแค่นี้ก็รู้สึกว่ามันยาวนานมากแล้วล่ะนะครับผมยังไงเดี๋ยวรอติดตามการรีวิวเจ้า iMac เครื่องนี้อีกทีหนึ่งละกันนะครับผมก็จะมีทั้ง channel อื่นๆของเรานะครับผมไม่รู้ว่าเหมือนกันว่าตัวรีวิวของ iMac ตัวนี้เนี่ยจะไปโผล่ที่ channel ไหนนะอาจจะมีทั้งของ Comcraft ก็ดีนะครับผมหรือว่าจะเป็นของลองให้ก็ดีก็ไปกด subscribe กันให้ทุกช่องเลยละกันนะครับผมโผล่ช่องไหนจะได้ไม่พลาดกันนะครับผมก็สำหรับครั้งนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ